ฉันโตมากับเรื่องเล่าของเรือสิริสมุทร เรือโดยสารที่หายสาบสูญไปกับคลื่นยักษ์ tsunami เมื่อ 10 กว่าปีก่อน เรืออับปางกลางทะเลลึก ผู้โดยสารทั้งหมดสูญหาย ไม่มีใครพบศพพวกเขาเลย ชาวประมงแถบชายฝั่งทางใต้เล่าว่า ใครที่บังอาจแล่นเรือเข้าใกล้ซากสิริสมุทรในยามค่ำคืน จะต้องเจอกับเสียงกรีดร้องโหยหวน กรีดร้องจากใต้ทะเลลึก เสียงที่ว่ากันว่าเป็นเสียงของวิญญาณผู้โดยสารที่ติดอยู่ในเรือ เมื่อคืน ฉันกับเพื่อนตัดสินใจพิสูจน์เรื่องเล่า เราเช่าเรือเล็ก ล่องออกไปกลางทะเล ท้องฟ้ามืดสนิท มีเพียงแสงจันทร์สลัวๆ ส่องทาง แกแน่ใจหรอว่าอยากทำจริงๆ เพื่อนถามเสียงสั่น ก็อยากรู้ไงว่ามันจริงไหม ฉันตอบ ทั้งที่ใจเต้นระรัว เมื่อเรือแล่นเข้าใกล้พิกัดที่เชื่อกันว่าเป็นจุดที่เรือสิริสมุทรจมอยู่ ความเงียบก็เข้าปกคลุม ทุกอย่างเงียบ เงียบ จนน่าขนลุก ทันใดนั้น เสียงกรีดร้องแหลมสูงก็ดังขึ้น กรีดร้องโหยหวนมาจากใต้ท้องทะเล มันดังใกล้เข้ามา ใกล้เข้ามาเรื่อยๆ เสียงอะไรวะ เพื่อนร้องเสียงหลง ฉันตัวสั่นเทา มองไปรอบตัวด้วยความหวาดกลัว มองไม่เห็นอะไรเลย นอกจากความมืดมิด เสียงกรีดร้องดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้มันอยู่ข้างเรือเราแล้ว เราทั้งคู่กรีดร้องสุดเสียง หันหัวเรือกลับแทบไม่ทัน เราไม่เคยกลับไปที่นั่นอีกเลย แต่เสียงกรีดร้องนั้นยังคงดังก้องอยู่ในหูฉันจนถึงทุกวันนี้ เสียงของวิญญาณที่ยังไม่ไปไหน เสียงของคนที่ถูกกลืนกินโดยทะเล เสียงของสิริสมุทร